รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
คุณผู้ชมคะการสร้างโอกาสให้เด็กและเยาวชนไทยที่มีทักษะพื้นฐานความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ได้มีโอกาสเล่าเรียนในสาขาวิชาที่ตนเองชื่นชอบนั้น ถือเป็นนโยบายที่สำคัญของทางกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐค่ะ
รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้สัปดาห์นี้ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการห้องเรียนดนตรี ซึ่งมุ่งหวังให้เด็กและเยาวชนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายที่มีความสามารถทางด้านดนตรี ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาเติมเต็มศักยภาพเพื่อต่อยอดการศึกษาในระดับที่สูง และมีโอกาสก้าวหน้าทางอาชีพการงานในอนาคตค่ะ
ห้องเรียนดนตรีนะคะมีวัตถุประสงค์สำคัญในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาเด็กที่มีความสนใจมีความถนัดทางด้านดนตรีไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านดนตรีสากลและดนตรีไทยเพราะฉะนั้นในความคาดหวังของสพฐในเรื่องการที่จะสร้างเด็กให้มีความรู้ทางด้านนี้จึงเน้นไปที่ว่าเด็กม.ต้นเมื่อจบชั้นม.สาม นักเรียนอาจจะสามารถที่จะเรียนในสายดนตรีที่ตัวเองถนัดหรือแม้ว่าจะเปลี่ยนสายไปเด็กก็สามารถที่จะนำเอาความรู้ทางด้านดนตรีที่เราได้บ่มเพาะมาตั้งแต่ม.หนึ่ง ถึงม.สาม เนี่ยไปใช้ในการสร้างรายได้ให้กับตนเองควบคู่ไปกับการเรียนที่ในสายอื่นนะคะ ส่วนนักเรียนม.ปลายที่เรามีความคาดหวังว่าเมื่อจบม.หก นั้นเด็กจะได้มีความรู้ถ้าระดับดนตรีสากลก็จะต้องมีความรู้ในระดับมาตรฐานสากลระดับนานาชาติสำหรับเด็กที่เรียนดนตรีไทยก็อย่างน้อยต้องมีความรู้ความสามารถในระดับประเทศนะคะซึ่งตรงนี้นี่แหละเมื่อเด็กจบม.ปลายก็จะนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดพัฒนาให้เป็นมืออาชีพในด้านดนตรีสากลก็เป็นมืออาชีพทางด้านดนตรีสากลแล้วก็เป็นมืออาชีพทางด้านดนตรีไทยเพราะฉะนั้นในการที่เราได้สนับสนุนทั้งเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งปวงเนี่ยตั้งแต่เรื่องของอาคารสถานที่การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เครื่องดนตรีในระดับสากลที่มีมาตรฐานสำหรับมืออาชีพใช้แล้วก็ให้มีครูที่ตรงสาขาที่สุดรวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยในพื้นที่สถาบันพัฒนศิลป์นะคะซึ่งตรงนี้เราก็จะถือว่ามีส่วนร่วมในการสร้างเด็กที่มีความรู้ความสามารถด้านดนตรีทั้งแขนงดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากล
โครงการห้องเรียนดนตรีของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจุดเริ่มต้นเมื่อปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบ โดยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ที่ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลในการส่งเสริมและผลักดันการจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษในแต่ละสาขาประกอบกับเล็งเห็นว่าดนตรีเป็นสาขาวิชาที่ช่วยกล่อมเกลาจิตใจเยาวชนสร้างให้เป็นคนดีมีจิตใจที่อ่อนโยนซึ่งเป็นสื่อในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมไทยค่ะโครงการห้องเรียนดนตรีจึงเกิดขึ้นครั้งแรกในโรงเรียนพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาและโรงเรียนสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะโดยเปิดรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่ในแขนงดนตรีสากลต่อมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เปิดห้องเรียนดนตรีเพิ่มอีกสามโรงเรียนในสามภูมิภาคได้แก่โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยจังหวัดสมุทรสงครามเปิดห้องเรียนดนตรีไทยโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์เปิดห้องเรียนดนตรีสากลและโรงเรียนจักรคำคณาธรจังหวัดลำพูนเปิดห้องเรียนดนตรีสากลปัจจุบันได้ขยายห้องเรียนดนตรีโดยเปิดเพิ่มในสิบสี่โรงเรียนทั่วทุกภูมิภาครวมเป็นยี่สิบโรงเรียนตามแผนการพัฒนาโครงการในระยะสามปีค่ะ
จริงๆแล้วเด็กนักเรียนที่โครงการห้องเรียนดนตรีนะคะเขาก็เรียนวิชาพื้นฐานซึ่งเป็นวิชาทั่วไปกับเด็กห้องเรียนปกติแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นเรื่องของดนตรีซึ่งจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะจากเด็กที่เดิมปกติเนี่ยเรียนแค่สองชั่วโมงอาจจะ double เป็นสี่ชั่วโมงแล้วก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านนี้มากยิ่งขึ้นนะคะเรามีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรของโครงการห้องเรียนดนตรีทั้งหมดเนี่ยค่ะ อยู่ในอยู่ในที่เป็นสามารถแจกจ่ายไปทั้งยี่สิบโรงเรียนก็คือมีมาตรฐานเดียวกันครูที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการสอนก็จะนำหลักสูตรตรงนี้ค่ะไปจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนนะคะมีกิจกรรมเรื่องของการเข้าค่ายมีการให้เด็กแสดงชิ้นงานของตัวเองออกมาก็คืออย่างเช่นมีการสาธิตโชว์การแสดงเดี่ยวขิมเดี่ยวไวโอลิน ผลตอบรับนะคะหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นได้อย่างเห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือนักเรียนค่ะนักเรียนมีความสุขกับการเรียนนอกจากการเรียนดนตรีแล้วเขาสามารถเรียนในวิชาที่เป็นวิชา วิชาหลักอย่างเช่นพวกวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีเพราะว่านักเรียนบอกว่าการเรียน ในโครงการห้องเรียนดนตรีเนี่ยค่ะทำให้นักเรียนเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นและก็เขามีความสุขกับการเรียนคือได้ทำในสิ่งที่ตนรักและตนถนัดเนี่ยเขาจะทำให้ทำได้ดีด้วยพอเด็กจบหลักสูตรของในโครงการห้องเรียนดนตรีในระดับของมัธยมศึกษาปีที่สามหรือของมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยค่ะเด็กก็จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะคะหรือไปเรียนในสิ่งที่ตนเองถนัด
สำหรับการคัดเลือกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะคะ เราจะดูจากปัจจัยสำคัญคือ หนึ่ง ความพร้อมในเรื่องของอาคารสถานที่ โรงเรียนจะต้องมีสถานที่พอที่เราจะให้เราปรับปรุงเพื่อที่จะเป็นห้องเรียนเฉพาะทางทางด้านดนตรี สอง ก็คือมีครุภัณฑ์ทางดนตรีที่เพียงพอนะคะ เพราะนั่นหมายความว่าในระยะปีแรกหรือ สอง ปีที่ยังไม่มีการสนับสนุนทางงบประมาณเนี่ยโรงเรียนจะต้องสามารถจัดการเรียนการสอนได้โดยที่เด็กทุกคนเนี่ยต้องมีเครื่องดนตรีเป็นของตัวเองที่จะใช้ในการเรียนแล้วก็การฝึกซ้อม ส่วนที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของครูนะคะ ครูผู้สอนโรงเรียนจะต้องมีครูเป็นทุนเดิมอยู่ นอกเหนือจากที่สพฐจะสนับสนุนเพิ่มเติมให้นะคะ จากการตอบรับเนี่ยมองว่าการที่โรงเรียนขนาดใหญ่หลายๆโรงนะคะที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยสพฐก็ถือว่าอันนี้เป็นความสำเร็จนะคะ เพราะว่าการที่จะทำให้ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูในโรงเรียนได้เข้าใจว่าในโรงเรียนของเขาเนี่ยนอกเหนือจากเด็กที่มีความสามารถทางด้านวิชาการแล้วเนี่ยเด็กที่มีความสามารถทางด้านศิลปะทางดนตรีหรือทางการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยยังมีปนอยู่กับเด็กในโรงเรียนอีกเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นการที่โรงเรียนเนี่ยเปิดแผนการเรียนที่เป็นทางด้านดนตรีขึ้นมาโดยเฉพาะเนี่ยเท่ากับว่าโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยเห็นถึงความสำคัญและก็ความจำเป็นในการพัฒนาเด็กเหล่านี้ให้ก้าวเข้าไปสู่ในเส้นทางที่เขาถนัดแล้วก็เป็นไปตามศักยภาพของเด็กแต่ละคนอย่างชัดเจนนะคะ